นะ ก็เผื่อท่านใดชอบนะครับผม ราคาทั้งหมดนะครับผม
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're.
ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมแล้วก็น้องๆด้วยนะครับผม มาพบกันในวันที่สองนะครับผมมีเพชรบ้านนานะครับผมอยู่สามคู่มาให้ชมกันนะครับผม เผื่อจะชอบนะครับผม โอ้ยมันจะกัดเลยนักหนาโอ้ยบักบ้าวนี่แหมหืม พอแล้วพอแล้วโอ้ย ไม่ได้เรื่องเลยโอ้ตายแล้วตายแล้วพอพอพอทำงานก่อน นะครับผมมาดูโอ้ยกัดมากเลย โอ้ยเศร้าสาบ้าเอ้ยมันเจ็บไหมกัดพวกกันเหลือ อันนี้นะครับผมเป็นเพชรบนาไม้เสียบนะครับผม ตอเพชรบนานะใช้ตอเพชรบนาเอากิ่งแม่มาเสียบ นะครับผมอันนี้เป็นตอเพชรบนาแล้วก็ใช้กิ่งแม่มาเสียบ ต้นนี้จะดูสวยนะอันนี้จะเป็นไม้ที่คลาสสิกนะ จะเป็นไม้ที่สวยนะครับผมเวลาออกดอกออกเวลาออกดอกมานะครับโอ้ยมันจะกัดปวดกัดเหลืออีหลีเดนี่มาตัวนี้เนี่ย โอ้ยพอแล้วพอแล้ว โอ้ยตายตายตายทำงานไม่ได้เลย นะครับผม สวยนะมีรากที่สวยนะมีรากที่โผล่ที่สวย อันนี้เป็นไม้เสียบนะเพชรมนาเสียบอันนี้ใช้ต้นแม่พันธุ์มาเสียบ ต้นเดียวกันหมดนะเป็นเป็นสายสายเป็นสายพันธุ์เดียวกันหมดเลยนะอ่าทั้งหมดอันนี้คือไม้เพาะเมล็ดนะ อันนี้ประมาณนี้นะไม้เพาะเมล็ด กำลังฟอร์มประมาณนี้แหละนะเอาเราดูตามนี้เลยตามฟอร์มนี้เลยนะ ฟอร์มตามนี้เลยอันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ด แม่พันธุ์ต้นเดียวกันหมดนะครับผม อันนี้ตรงนี้ก็จะมีรอยตรงนี้หน่อยนะเดี๋ยวหายนะหายเสร็จแล้วนะจะเป็นรอย ตกกับตกตกตก แต่ไม่เป็นไรหายโอเคหมดแล้วตัวนี้ฟอร์มได้นะสวยนะต้นนี้ เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับผม อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะใช้ต้นแม่เดียวกันหมดต้นพันธุ์อันนี้ก็เป็นกิ่งเดียวกันหมดอันนี้ก็เป็นกิ่งแม่พันธุ์ อันนี้เป็นไม้ปักชำกิ่งนะอันนี้เป็นไม้ปักชำ อันนี้ไม้ปักชำเนี่ยเอาไปสร้างงานต่อเอาไปเขี่ยเกสรได้เลย เอาไปเขี่ยเกสรได้สำหรับไม้ตัวนี้นะครับผมไม้ไม้คู่นี้นะ เวลาออกดอกก็เขี่ยเกสรได้เอาไปตัดเสียบอะไรได้หมดนะครับผมอันนี้เป็น เป็นไม้กิ่งชำนะครับผมอันนี้ต้นแม่พันธุ์เหล่านี้ไม่มีแล้วนะต้นแม่พันธุ์ ก็พี่ชายผมปล่อยไปแล้วไปอยู่ที่เวียดนามแล้วตอนนี้ไปอยู่ที่เวียดนามนะต้นแม่พันธุ์ไม่ได้อยู่ไทยแล้วไปเวียดนามแล้ว ก็เหลือเหลือเหล่านี้นะเอามาให้ดูนะก็เผื่อท่านใดชอบนะครับผม ราคาทั้งหมดนะครับผม อยู่ที่คู่ละสี่ร้อยห้าสิบบาท ราคา คู่ละสี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับผม ก็ตามนี้นะครับผมไปเป็นคู่นะครับผม ไปเป็นคู่ คู่ละสี่ร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้คือกิ่งปักชำนะเป็นไม้ปักชำ ปักชำ ตัวนี้ก็เป็นไม้เพาะเมล็ด ตัวนี้เป็นไม้เสียบ เป็นไม้อมตะนะเทพนาเป็นไม้อมตะที่ทรงคุณค่าเป็นไม้ที่ฟอร์มใหญ่นะ เป็นไม้ฟอร์มใหญ่ก็เป็นไม้ที่สวยงามในอนาคตนั่นแหละครับผมก็เผื่อท่านไหนสนใจจะลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับผมก็ โอเคได้เลยนะครับผม เช้านี้ก็มาเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากครับผม ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผมขอบคุณและสวัสดีนะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ